อยู่กับเคส hand pallet รถลากพาเลทงากว้างอีกแล้วรอบนี้ลูกค้าเอาตัว เอช พี สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือ สาม ตันนะครับผมล้อ พี ยู ล้อ พี ยู เนี่ยก็ข้อดีคือมันไม่กินพื้นปูน แต่ถ้าล้อไนลอนนี่ก็ก็ก็จะกินพื้นปูนหน่อยไม่เหมาะกับใช้พวกพื้นปูนเรียบๆกลัวที่มันจะแตกจะร้าวนะครับ ก็ใช้ พี ยู ดีกว่าอ่าอันนี้ลูกค้าอยู่บางบ่อนะครับผมบางบ่อไม่ใช่บางคนอ่ะว่าไปนั่นนะฮะสั่งซื้อไปเลยครับสองตัวนะครับผมสามตัน ก็ ลูกค้ามีสองคำถามมาว่าเอาสองตัวลดได้ไหมเอาสองตัวมีประกันหรือเปล่าก็ต้องตอบไปครับลดเรียบร้อย มีประกัน แน่นอนนะครับผมไม่มีทางซื้อแล้วไม่มีประกันผมไม่ยอมหรอกอ่าก็ว่าไปนั่นอีกแล้วจะเล่นมุกทำไมขายของนะฮะอย่าลืมนะตัวนี้มีตัวเสริมกำลังด้านล่างเขาเรียก self reinforce นะครับผมไม่รู้สำเนียงได้ไหมนะครับผมแต่เรียกเงี้ยแหละก็คือมีการเสริมกำลังด้านล่างก็รถพาเลทของเราทุกตัวจะเสริมคานด้านล่างให้ลูกค้าหมดเพื่อไม่ให้มันอ่ามันบางเหล็กหนาอยู่แล้วแล้วก็รับน้ำหนักได้เพื่อไม่ให้มันคดมันงอจนเกินไปนะครับผมถ้าลูกค้าไม่ได้ไปใช้ไปไปงัดไปดันมันเกินกำลังนะก็ ตัวนี้ก็ส่งสามตันเรียบร้อยทีมงานเราไปส่งถึงหน้างาน test ถึงหน้างานอธิบายรายละเอียดทุกอย่างถึงหน้างานนะครับผมถ้า ทีมงานเราไปส่งหรือลูกค้าท่านใดสั่งซื้อไปแล้วแล้วทีมงานเราไม่ได้ test ไม่ได้อะไรให้แจ้งพวกเรามาครับเดี๋ยวผมไปจัดการเองเพราะว่าหลักการของ MultiX เราต้องไปส่งไป test ไปลองให้ลูกค้าจนมั่นใจก่อนที่ลูกค้าจะจ่ายเงินนะครับแล้วก็มีประกันหลังการขายให้ด้วยอ่าอย่าลืมครับ MultiX เรา มีสองสาขาอ่าสมาคมชาวปากใต้ตรงสายสองนะครับผมกรุงเทพและปริมณฑลก็ไปทางนั้นได้ไม่ต้องข้ามมาถึงฝั่งสมุทรปราการนะฮะถ้าลูกค้าอยู่สมุทรปราการชลบุรีระยองก็จะวิ่งเข้าเมืองก็มาที่บางนาตราดกมสิบแปดพวกเราได้เช่นเดียวกันครับผมลองมาเลือกมาชมดูว่าตัวรถลากพาเลทพวกเนี้ยเรามีทั้ง สองจุดห้า ตัน สาม ตัน ห้า ตันนะครับผมสิบ ตันก็มีแต่สิบ ตันนี้ก็จะนานๆทีลูกค้าจะใช้เฉพาะกิจซะส่วนใหญ่นะครับก็ยังไงลองมาเลือกมาชมกันครับ